นะใช่ ข้าวเหนียวลำไยพี่น้อง ใครสนใจ แต่แซ่บแต่แซ่บ กะทิใส่ทีหลัง ข้าวเหนียวลำไย ใส่กะทิสด อร่อย ใครสนใจมาเด้อพี่น้อง ทักทายนะคะ ข้าวเหนียวลำไย ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวแหนมลำไยก็ แล้วทีนี้ก็ใส่ อันนี้ก็เฮาก็นี่ให้มันเย็นก่อนจักหน่อยใส่กะทิสดลงไป เจอกันที่ตลาดโนนสังค่ะ ลงตลาดค่ะ ข้าวเหนียวลำไยพี่น้อง ข้าวเหนียวลำไยน่าอร่อย สวยสวยกะทิสดเฮาจะใส่ทีหลัง เจอกันที่โนนสังนะคะ เย็นนี้ ตลาดเจอกันค่ะ อันนี้ตักแล้วยังบ่ทันได้ใส่กะทิค่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ลักษณะนี้ค่ะ เจอกันที่โนนสังนะคะ ต้มใส่ใบเตยหอมค่ะ หอม ลำไยสดๆจากต้น เจอกันที่โนนสัง โอ้ยหอมเด้ หิวข้าวจ้อยๆแล้วพี่น้อง แต่ว่าเตรียมของให้ลูกสาวไปตลาดก่อน <coughs> ทักทายนะคะ ต้มข้าวเหนียวลำไยค่ะ ลำไยก็สดจากต้นเลยทีเดียว ถ้าเฮาเสร็จแล้วเฮาจะเฮ็ดลักษณะนี้ค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็ใส่กะทิสดนะคะ ประมาณนี้นะคะนี่ ให้กล้องเห็นชัดๆนี่ จะเป็นอย่างนี้ เจอกันที่โนนสังนะคะ เย็นนี้ อู้ โอ้ยเตียนเตียน เตียนอย่ามาลงของข่อยมาล่ะ อย่ามาลงของกันและกันนะจ๊ะ อันนี้ไม่เต็ม ไม่เป็นตา อย่าลืมเจอกันที่ตลาดนนสังนะคะ คลิปนี้ทำ เฮ็ดอ่ะเฮ็ดข้าวเหนียวลำไยค่ะ อืมชิม <laughs> อร่อยค่ะหวานหอม หวานหอมพี่น้อง เจอกันค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเตรียมด้วยกันขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเป็นกำลังใจให้เนินะคะให้ขายดับขายดีเด้อค่ะพี่น้อง